มาแล้ว Nokia C สิบสอง N Edition สองพันยี่สิบสอง Nokia C สิบ ROM สามสิบสองกิกะไบต์ ความจุใหม่ใหญ่ขึ้นราคาเท่าเดิม เอช เอ็ม ดี Global เอช เอ็ม ดี Global เจ้าของลิขสิทธิ์การจัดจำหน่ายสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์เสริม แบรนด์โนเกีย โนเกียทั่วโลกพร้อมวางจำหน่ายโนเกียสองรุ่นต่อยอดรุ่นยอดนิยม เพิ่มรอมใหญ่ขึ้นขายราคาเดิมประเดิมด้วย Nokia C สิบสอง N Edition ปี สองพันยี่สิบสอง รอม สิบหกกิกะไบต์ ราคาเพียง สองพันเก้าสิบ บาท และ Nokia C สิบ ความจุใหม่รอม สามสิบสองกิกะไบต์ ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จัดหนักสเปคเกินราคาตามแบบฉบับโนเกียด้วยระบบปฏิบัติการ Android ที เอ็ม สิบเอ็ด Go Edition แบตเตอรี่อึดใช้งานยาวนานตลอดวัน ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคุณภาพ อัปเดตความปลอดภัยทุก สาม เดือนนาน สอง ปีใช้งานได้นานและปลอดภัยมากขึ้น รวมทั้งมีบริการหลังการขาย Nokia Mobile Care Delivery ชี้ที่ผ่านมาตลาดประเทศไทยให้การตอบรับสมาร์ทโฟนสเปคดีราคาเอื้อมถึง รับวิถีชีวิตใหม่สแกนโอน จ่ายระบุตลาดสมาร์ทโฟนราคาต่ำกว่า สามพัน บาทในประเทศไทยมีราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นอื่นๆผ่านร้านค้าออนไลน์อย่างเป็นทางการ Lazada Shopee และ เจ ดี Central ภราดร รามบุตรผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัท เอช เอ็ม ดี Global จำกัด เอช เอ็ม ดี เปิดเผยว่า ตลาดสมาร์ทโฟนราคาต่ำกว่า สามพัน บาทยังคงเป็นที่ต้องการในตลาดประเทศไทย โดยภายหลังจาก เอช เอ็ม ดี ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน Nokia C สิบเอ็ด Stone Edition เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ Nokia C สิบ เมื่อปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาพบว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้ากลุ่มเริ่มใช้สมาร์ทโฟนเป็นเครื่องแรกเช่น กลุ่มผู้ที่เริ่มต้นใช้สมาร์ทโฟน ผู้ให้บริการผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ นักเรียนนักศึกษา ที่ต้องการสมาร์ทโฟนเพื่อการใช้จ่ายเงินทำธุรกรรมด้วยระบบการชำระเงินที่ไร้การสัมผัส Contactless Payment และเรียนออนไลน์เป็นต้น และเพื่อตอบความต้องการของตลาดดังกล่าว เอช เอ็ม ดี ได้พร้อมวางจำหน่ายสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นในตลาดประเทศไทยโดย Nokia C สิบสอง N Edition สองพันยี่สิบสอง อัปเกรด Android เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบัน Android ที เอ็ม สิบเอ็ด Go Edition และ Nokia C สิบ เพิ่มรอมใหม่ใหญ่ขึ้น สามสิบสองกิกะไบต์ จากเดิม สิบหกกิกะไบต์ ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งนี้ Nokia C สิบสอง N Edition สองพันยี่สิบสอง หน้าจอขนาด ห้าจุดสี่ห้า เอช ดี บวกคมชัดระดับคริสตัลเคลียร์ กล้องหน้าและกล้องหลัง ห้า เอ็ม พี พร้อมโหมด เอช ดี อาร์ Flash หน่วยความจำแรม หนึ่งกิกะไบต์ รอม สิบหกกิกะไบต์ รองรับ เอส ดี Card หนึ่งร้อยยี่สิบหกกิกะไบต์ ปลอดภัยด้วยฟีเจอร์ปลดล็อกด้วยใบหน้า แบตเตอรี่ความจุถึงถอดเปลี่ยนได้ใช้งานได้นานตลอดวัน ตัวเครื่องผ่านการทดสอบใช้งานหลายรูปแบบเพื่อความอึดทนกับการใช้งานทุกๆวันมีช่องใส่ซิมแบบ สาม ช่อง สามารถใส่ สอง นาโนซิมและ หนึ่ง เอส ดี การ์ดพร้อมสีพิเศษสีน้ำเงิน Blue Design สไตล์สแกนดิเนเวียน สำหรับ Nokia C สิบ ROM สามสิบสองกิกะไบต์ มาพร้อมกับหน้าจอแบบหยดน้ำขนาดใหญ่ หกจุดห้าสอง เอช ดี บวกคมชัดระดับคริสตัลเคลียร์ RAM สองกิกะไบต์ และ ROM สามสิบสองกิกะไบต์ รองรับ เอส ดี การ์ด สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ กล้องหน้าและกล้องหลัง ห้า เอ็ม พี พร้อมโหมด เอช ดี อาร์ และ Flash แลช ถ่ายภาพในกลางคืนหรือในที่มีแสงน้อยได้ชัดใส แบตเตอรี่ความจุถึงถอดเปลี่ยนได้ ทำให้สามารถใช้งาน Nokia C สิบ ROM สามสิบสองกิกะไบต์ ได้ต่อเนื่องนานตลอดวันมีช่องใส่ซิมแบบ สาม ช่องสามารถใส่ สอง นาโนซิมและ หนึ่ง เอส ดี การ์ด มีให้เลือก สอง สีคือสีม่วงอ่อน Purple และสีน้ำเงิน Blue อย่างไรก็ดี Nokia C สิบสอง N Edition สองพันยี่สิบสอง และ Nokia C สิบ ROM สามสิบสองกิกะไบต์ ใช้ ซี พี ยู เอส ซี เจ็ดเจ็ดสามหนึ่ง อี Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ พร้อมระบบปฏิบัติการ Android ที เอ็ม สิบเอ็ด Go Edition ติดตั้งมากับตัวเครื่องใช้งานง่ายกว่าเร็วกว่า ในการเปิดแอปพลิเคชันการเซฟการหาและการแชร์รูปหรือวิดีโอและยังสามารถอัปเดตความปลอดภัยทุก สาม เดือน ได้นานถึง สอง ปีให้สมาร์ทโฟนโนเกียทั้งสองรุ่นใช้งานได้นานและปลอดภัยมากขึ้น รวมทั้งมีบริการหลังการขายโนเกีย Mobile Care Delivery อยู่ที่ไหนก็ซ่อมได้ด้วยบริการส่งซ่อมฟรีผ่าน อี เอ็ม เอส ของไปรษณีย์ไทยกว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วประเทศและบริการ Pick Up Service รับเครื่องซ่อมนอกสถานที่ บริการครบจบที่เดียวผ่านช่องทาง เอ็ม พี เค Call Center ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า ที่ผ่านมาผู้บริโภคในตลาดประเทศไทยเริ่มมองหาสมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่า คุ้มราคา เนื่องจากสามารถเป็นเจ้าของได้ง่าย โดยเฉพาะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกคนต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่แบบ New Normal ทำให้สมาร์ทโฟนกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในทุกๆด้านของการใช้ชีวิตเช่นการเข้าถึงแอปพลิเคชันสวัสดิการรัฐทางแอปพลิเคชันไทยชนะ หมอพร้อม เป๋าตัง การลงทะเบียนรับวัคซีนโควิด สิบเก้า การใช้จ่ายไร้สัมผัสเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ในทางกลับกันผู้บริโภคต้องรัดเข็มขัดใช้จ่ายสมเหตุสมผลตามภาวะเศรษฐกิจ ส่งผลให้ตลาดสมาร์ทโฟนราคาต่ำกว่า สามพัน บาท ในประเทศไทยเป็นที่ต้องการของตลาดสมาร์ทโฟนทั้งหมดในประเทศ ทั้งนี้สมาร์ทโฟนดังกล่าวในประเทศไทยมีราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ภราดรกล่าว ทั้งนี้ Nokia C สิบสอง N Edition สองพันยี่สิบสอง จำหน่ายในราคาเพียง สองพันเก้าสิบ บาท ส่วน Nokia C สิบ ROM สามสิบสองกิกะไบต์ ความจุใหม่ มีราคาเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท